อิ่มใช่ค่ะ ตอนนี้ก็กินอาหารที่โอลิฟออยล์ไปแล้วนะคะ คืออิ่มอร่อยมากเลยนะคะ
อาหารกลางวัน
ก็ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปฟิตเนสกันค่ะ
ออกกำลังกายใช่ไหม
แบบว่าไม่ใช่ออกกำลังกายค่ะหลายคนอาจคิดว่าออกกำลังกายแต่จริงๆเราไปดูเฉยๆค่ะไป
ต้องใช้บัตรห้อง ถึงจะเข้าได้ ที่นี่นะคะเขาออกกำลังกายก็ต้องแบบว่ามีการป้องกัน social distance นี่มีกระจกกั้นระหว่างอันด้วย
เฮ้ย
สมมุติว่าวิ่งวิ่งวิ่งอ่ะมันจะต้องถอดแมสใช่ไหมแล้วมันจะเหนื่อยแล้วเหงื่ออาจจะกระเด็นได้เขาก็เลยมีกระจกกั้นทุกช่องเลยอ่ะ
อืม
ดีอ่ะ
นี่คืออะไรคะ
อันนี้ก็ไว้ดามลูกระวังเดี๋ยวไม่เจ็บลูก
เขาเอาไว้หนักเลยคะ
หนักสิลูก นี่ไอ้เครื่องนี้ elliptical เหมือนบ้านเราเลย
โอ้โห
เหมือนที่ไหน
แต่ ใหญ่กว่าเยอะเลยอ่ะแล้วมีทีวีให้ดูทุกอันจะมีทีวีให้ดู
ใหญ่กว่า 30 เท่า
อุ้ยสุดยอดเลยนะคะอุ้ยแล้วฝั่งนู้นก็มีเครื่องออกกำลังกายอีกเพียบเลยค่ะ อ้าวกระจก เห็นตัวเองด้วยอ่ะไปกัน
รู้ไหมเหมือนที่บ้านเลยอ่ะที่บ้านมีเครื่องซักผ้ากับเครื่องอบผ้าแล้วก็มีกระจกคนมาบ้านไม่เคยมาบ้านเราเราเห็นนะเขาบอกว่าทำไมบ้านพี่กวางมีเครื่องซักผ้า4
แปลกมาก ฮะ
อันมันเป็นกระจก
จริงๆเป็นกระจกใช่ไหมอันนี้นะคะเขาเปิด6 โมงถึง3 ทุ่มนะคะ
โอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทางโน้นไป Kids Club เขาชื่ออะไรนะมะเฟืองมะไฟอะไรสักอย่างอ่ะชื่อเด็กชื่อ Kids Club เขาว่า
ฮะ มาตีปิงปองกัน
อุ้ยมีปิงปองด้วยมา
แม่ หนูเริ่มก่อนนี่หนูเรียนปิงปอง
แม่ตีไม่เป็นแม่ตีไม่เป็น
เป็นแต่ว่าอาจจะเล่นไม่เก่งเฉย
ไม่เอา
นี่เรียนมาแล้วเหรอเนี่ย
ซ้อมลืมไม่ได้เล่นนานค่ะ
ใช้พุงตีได้ด้วย
มีร้านขายของด้วยนะคะฝั่งนี้เขาจะมีแบบพวก body scrub ขัดผิวสบู่ต่างๆอันนี้ room spray ไว้ฉีดให้หอมๆ shower gel โน่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
มีโค้ก
นอกจากเมื่อกี้ก็จะมีร้านอันนี้เป็นขายพวกชุดว่ายน้ำอุปกรณ์ว่ายน้ำนี่ถ้าใครแบบว่าชุดไม่พร้อมก็มาซื้อนี่มันจะมีพวกยี่ห้อ Quiksilver Roxy อะไรอย่างนี้เต็มไปหมดเลยนะ
หรือไม่กินเยอะเกินใส่เสื้อไม่ได้ก็มาซื้อใหม่
ฟิต ซื้อใหม่นี่ไงเยอะแยะเลยจริงๆแบบน่าสนใจนะสีสวยมากเลยไปซื้อให้พี่ไหม
เฮ้ย เฮ้ยไปไฟแล้ว ไม่เป็นไรค่ะนี้ไม่เอา
ยังใส่ได้อยู่ <laughs> ยังใส่ได้อยู่
ฮะยังใส่ได้อยู่โอเค
แม่ไม่ขนาดนั้น
นี่นะคะตรงนี้เขาจะเป็นโถง hall ใหญ่ๆเป็นห้อง ballroom
เอาไว้เตะบอลเหรอคะ
ไว้เตะบอลไม่ใช่แล้วทำไมก็ต้องชื่อ ballroom อะ
ไว้เตะบอลนั่นแหละมันจะใหญ่ไง
อ๋อ
ตลกแล้วเขาเอาไว้แบบจัดงานเลี้ยงเอาทำตรงนี้มีอะไรด้วยอะ
นี่ไงคิดครับ
เห็นไหมชื่อนี้จริงๆด้วยมะเฟืองมะไฟ
มาเฟืองมา
Junior Beach Club and Camp
ไม่
มะเฟืองก็คือเต่ามะเฟืองแต่มะไฟเนี่ยเป็นปลาดาบอะปลาเขาเรียกปลาอะไรไม่รู้
เป็นปลา แทงเข็ม ปลาเข็มไม่รู้นะคะ
ไปดูกันค่ะอยู่ในนี้ค่ะ
อ่ะดูซิว่าข้างในจะมีอะไรนะคะเปิดด้วยคิดค่ะเปิดด้วย
อันนี้มันเหมือนเป็น hall เดียวกับ ballroom เลยอะ
เฮ้ยตายแล้วเขาบอกว่าอันนี้เป็นห้องประชุม
ที่เราพยายามจะไปพังประตูไม่ใช่
ไม่ใช่ เขาต้องเอาไปด้านหลังว่ายตายแล้ว เห็นป่ะอย่างนี้เมื่อก่อนเขาบอกว่าเมื่อก่อนเป็นกำแพง
คือจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีกำแพงแบบว่าตอนนี้เขา renovate อยู่ไงเขาก็เลยแบบมีความงงนิดนึง
อ๋อ
Kids Club เขาเป็นอาณาจักรเลยยินดีต้อนรับสู่มะเฟืองมะไฟนะ
ไหนคะ
Kids Camp นะคะ
เฮ้ย เฮ้ยสุดยอด
เห็นไหม
อ๋อครับ
อย่างนี้เลยมี
เห็นก็เป็นแบบเป็นแคมป์ด้วย
พวกผักสวนครัวใช่
เขากว้างขวาง
ที่นี่ก็เป็น Kids Club นะคะก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆเล่นเขาก็จะมีเวลาให้ดูในแอปที่แม่บอกแอปทรายว่าวันอะไรกี่โมงมีกิจกรรมอะไรบ้างมีทำ
อ๋อ อย่างเช่นแบบพวกระบายสี
ผ้าบาติกมีทำพัดกังหันลมโน่นนี่นั่นเยอะแยะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีแล้วเด็กๆก็มาเล่นได้ประจอยตามเวลาเนี่ยค่ะเนี่ยตอนนี้เด็กๆเขากำลังระบายสีกันอยู่
เนื่องจากว่าเราเดินตามหาคิดขับนานนะคะหนูหิวแล้วค่ะเคมูล
มันไม่นานนะเมื่อกี้เนี่ยเดินมาประมาณ2
นานหนูหิว
นาที
หิวหิวหิว
ไม่ต้องห่วงค่ะเราจะได้กินกันทั้งวันวันนี้เดี๋ยวแม่จะพาไปที่
ฮะ
The Club เพราะช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงที่เขาเสิร์ฟเขาเรียกว่า afternoon tea set นะคะเป็นขนมน้ำชายามบ่ายเขาบอกว่าจะมีขนม
เอ้ ย แบบ floating ไหมลอยน้ำ
เสิร์ฟมา ไม่ลอยไม่ลอยไปที่
อ้าว
The Club เขาก็จะมีแบบเขาบอกมีแบบมาการองมีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมั้ง
ไม่เป็นไร
มาก็ลอง
ไปกัน เร็วค่ะ The Club ค่ะ นี้แซลมอนแซนด์วิชค่ะ
คืออะไรคะ อันนี้เป็นขนมต่างๆ
แล้วก็มีเค้ก red velvet อันนี้น่าจะเป็น toffee cake หรือเปล่าช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอันนี้ชอบอันนี้น่ากิน
ช็อกบอล
บราวนี่
เยอะแยะมากมาย บราวนี่ ดึดดึดดึดอะไรบ้างไม่รู้ อันนี้ชีสเค้กมั้ง แล้วก็มีผลไม้ มีคุกกี้ค่ะ
มากินกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้เป็นเหมือนเค้กสตรอเบอรี่หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ น่ากินมาก
สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
บลูเบอร์รี่หรือเปล่า
อ๋อบลูเบอรี่
สตรอเบอรี่
ไม่รู้อะ
อร่อยมาก
นี่ ประหนึ่งว่ายังไม่ได้กินอะไรมานาน เพิ่งกินข้าวเมื่อกี้นี้เองนะ แล้วบอกอร่อยมาก เหมือนหิวโหย
อุ้ยใกล้ไปไหมคะ ตอนนี้นะคะเราจิวจะชิมเค้กช็อกโกแลต
ก็พูดเบาๆเกรงใจคนอื่นเขา เขาอยู่กันเงียบๆสงบๆ เบอร์เบอร์ เบอร์เลยปะฮะ
บราวนี่บราวนี่
ตักมาซะเยอะเลยด้วยเนี่ย
แซ่บอีหลี อร่อยมากที่นี่นะคะ คือเสิร์ฟน้ำแก้วเล็กมากเลยอะกินแป๊บเดียวมันก็จะหมดแล้วอะ
เดี๋ยวหยุดหยุดเอาจริงเหรอ เขารู้แล้วเล่นมุก มันเป็นน้ำเชื่อมไซรัปที่จะมาใส่กับโกโก้เย็นของป๊า
กิน
เฮ้ยแต่อร่อยนะ
กินแล้วหลับเลย
นึกว่าจะแกล้งแบบ กินแล้วหลับไซรัป นึกว่าจะแกล้งแตกปรากฏว่าเธอจิบไปจริงนะแหม
อ้าวแต่คนอื่นไม่หลับต้องเป็นพี่สายเท่านั้นถึงจะหลับค่ะทรายหลับ
เออ
ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือหลอดนะคะ มันแบนไปหน่อยมันดูดขึ้นยากมากหลอดเนี่ย
ตลกแหละ
โอ้ยไม่เอาแล้วไม่อยากเล่นมุกแล้ว
นี่จะบอกว่ามุกต่างๆที่น้องพิมเล่นเนี่ย มันดูถูกบงการมาจากป่านะ
ถูกเลยนะ
บงการ
ไม่ใช่เขาคิด
ใช่ไหม
บงการ บงการ
ไม่รู้จักคำว่าบงการเหรอ อ่ะเด็กทำ
บงการ
เป็นจังหวัดหนึ่งอยู่แถวอีสานนะ
จริงเหรอคะ
อืม
แล้วเขาก็เลยเอามา
บึงการ
อ่ะ
อันนั้นมันบึงการ
อ๋อ
เอา เดี๋ยวจะกินเมล็ดกาแฟนะคะ เห็นเขาบอกว่ามันขมมาก มันขมขมขม
หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ เฉลยแล้ว
ขมมาก จริงๆแล้วมันคือช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ
มันเป็นช็อกโกแลตรูปเม็ดกาแฟ
เฮ้ยขมมากนี่นะคะเด็กจิ๋วก็ไปเอามาเพิ่มอีกแล้วนะคะ เป็นบราวนี่อีก2ชิ้นกับเค้ก
เพราะว่าปุ๊บเขาก็จะบอกว่านมยังไม่หมด
แล้วนี่อีก1 ชิ้น ใช่เพราะนมมันยังไม่หมดมันไม่พอดีกันแล้วพอกินขนมแบบว่าขนมเหลือก็ต้องเอานมมาเพิ่ม
ต้องเอามากินกันนม
แล้วพอเอานมมาเพิ่มนมก็เหลือก็ต้องเอาขนมเพิ่มวนไป คือจะไม่ชอบเด็กจิ๋วขอโทษเด็กจิ๋วสำนึกผิดแล้วเด็กจิ๋วสำนึกผิดแล้วโอ้โหกินไปเยอะมากเลยนะคะพุงก็ป่องเหมือนคนท้องเราก็เลยต้องมา burn กันหน่อยนะคะโดยการว่ายน้ำมาก
แม่เลยต้องโดนบังคับมาด้วยเลยเนี่ย
ท่ามกลางฝนตกนะตอนนี้ฝนตกอยู่นะตอนนี้นะฮะใครอยากเห็นแคมูลลงสไลเดอร์นะฮะกดไลค์เยอะๆเลยกดไลค์เยอะเลย
ไม่แม่ เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ไลฟ์สดนะ
กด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 ฮะ
ฮะ
ไม่ใช่ไลฟ์สด
เขาเรียกว่ากระทืบไลค์เลยอ่ะ โอ้ยไลค์ถึงแล้วแคมูลเร็ว
ได้ถึงแล้วคนดูแล้วเฮ้ยเดี๋ยว
ไป ฮะ
เดี๋ยวก่อนค่ะขอดู คอมเมนต์หน่อย
เนี่ยไลค์เยอะมากเลย
คนดูบอกว่า
นี่แค่โกโปรถ่าย
อยากดูแคมูลกับเด็กจิ๋ว แข่งกันลงสไลเดอร์ท่าแปะ
นี่ถ้าธรรมดายังไม่อยากจะไปเล่นเลย
ไปแล้วครับมูล
ไม่ไหวนะ
ไป
แล้วต้องเอาไปเอา
อ่ะรอบแรกแคมูลยังไม่เคยเล่นให้เล่นแบบไม่มีเบาะก่อนให้มันฝืดๆ
เออ
ตอนนี้นะคะคือฝนตกเห็นไหมเม็ดใหญ่มากลูกก็จะเล่นน้ำให้ได้บอกว่าถ้าไม่ได้เล่นวันนี้พรุ่งนี้ก็จะเล่นอีกแล้วแม่ไม่เอาแล้วพรุ่งนี้เราเช็คเอาท์เที่ยง ต้องมาแบบเก็บ กระเป๋าชุดเปียกอะไรอุ้ยวุ่น เลยบอกอ่ะเล่นไปเลยวันนี้พรุ่งนี้ไม่เล่นแล้วนะคะ พรุ่งนี้จะเป็นแบบแห้งแล้วนะคะเอาป๋าโอ้โหแรงมากเลยป๋าตกใจมาก คุณพี่ทำไมเนี่ย มันไม่ได้มีความเสียวอะไรนี่ใช่ไหม
แคมูลลองสิครับ
ไม่เอาไม่เอา อ๋อมันเร็วใช่ไหม
จะมีบอกมันจะฉิวมากเลย
เออไม่เอาอ่ะ
แต่สนุกนะ
เออ
เด็กจิ๋วรับคำท้าไหมลงสไลเดอร์ห้ามกรี๊ด
เฮ้ย ได้รับคำท้าง่ายมากจิบ
สามท่า
ฮะ
ท่าแรก นั่งธรรมดาก่อนอ่ะไป
ไปกัน นั่งธรรมดาพยายามห้ามกรีด มา พร้อมนะคะ 1 2 3ป้าบอกว่าห้ามกรีดตอนเล่นสไลเดอร์นะหนูลงมาแล้วนะคะ
ได้ได้งั้นท่าที่สอง ท่าที่สอง
ท่าอะไรคะ
นอนคว่ำ
ไปกัน นอนคว่ำนะคะ
ห้ามกรี๊ดนะห้ามกรี๊ดนะ
ห้ามกรีดแหมทำไมนะ มานอนนะคะ พร้อมนะคะ 1 2 3ต่อไปเป็นท่านั่งนะคะท่านั่งหันหลังซึ่งมันจะไม่รู้ชะตากรรม 1 2 3
สระว่ายน้ำนะจะปิด2 ทุ่ม ปิดดึกเกินไป ลูกไม่ยอมขึ้น <laughs> แล้วก็แต่สไลเดอร์ปิด6 โมงกี่โมงยัง บอกปิด
เกือบแล้วไหม จิ๋วเหมือนเป็นเมืองร้างเลยอ่ะ
ตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลยนะคะอ้าวสงสัยว่าฝนตกเขาเลยเลิกเล่นกันไปหมดแล้ว
ก็ใช่สิดูดิ
มีแต่เราที่เล่นอยู่คนเดียวอ้าว
ไม่มีคนอยู่เลยไม่ได้คนเดียวอ่ะ
เดี๋ยวรองเท้าค่ะ
มันรีสอร์ทร้างเอาอยู่ไหนรองเท้า
เอ้า
เมืองร้าง